สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิธีการ เลี้ยง แหนแดง บ่มีบ่อครับผม พื้นที่มีจำกัด สิเลี้ยงไว้ข้างบ้านนะครับ นะครับข้างบ้านผมเดี๋ยวผมสิถ่ายไปบรรยากาศให้เบิ่ง เบิ่งคลิปจากอาจารย์ท่านผู้รู้ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้ว นะครับเบิ่งมาหลายเจ้าหลาย ฟาร์มนะครับผมก็เลยอยากมาลองเบิ่งเฮ็ดแล้วก็มา มาคิดคิดแปลกออกไปออกจากจากที่ผู้เพิ่นเคยพาเฮ็ดมานะครับเนาะ ส่วนวิธีการสิเป็นจั่งใดติดตามกันครับผม ครับผมเริ่มจากอุปกรณ์ครับ กะละมังครับผมผมซื้อมาสามใบนะครับผม แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ สูตรอื่นๆนี่เพิ่นสิพากันใส่ ขี้งัวขี้ควายนะครับหมัก แล้วก็เอาเอามาลงจักประมาณจักถ้วยหนึ่งนี่ แต่ผมลองคิดเบิ่งใหม่ลองเฮ็ดเบิ่งใหม่ครับผม อ่าบ่ได้ใส่ขี้งัว แต่ว่าใส่ตัวนี้แทนครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยผมก็ใส่ ลงไปประมาณสามช้อนแกงนี่แหละครับแต่ละกะละมังเด้ นะครับผม ส่วนพันธุ์แหนแดงนี่ กะละมังเนี่ยใส่ไว้นะครับ ผมไปได้มาจาก สถานีพัฒนาอาหารสัตว์ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ และที่นี้ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผอ.สถานีพัฒนาอาหารสัตว์อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับผม กับ เจ้าหน้าที่ ชื่นนะครับเจ้าหน้าที่ชื่นอ่อนสีแก้ว นะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับผมนี่ละ มีโอกาสมีเวลาว่างก็เลยแวะไปหาเพิ่น ขอเพิ่นไปแต่เฮิงแล้วล่ะ เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อผมไปขอเพิ่นมา ตอนนี้ล่ะบ่ขอมาหลาย เบิ่งว่าเออ ในเวลาหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนี่ มันสิขยายออกมาได้ส่ำใดเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการกันครับผม เพิ่นบอกว่าก็ได้ละก็เอามา กระจายเฉลี่ยเฉลี่ยกันครับ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแต่ละกะละมัง ช้อนครับ สอนเอานี่สอนเอานี่นะ <laughs> มือสอนเอา ที่จริงมันน่าจะขยายได้ได้เยอะกว่านี้อยู่เนาะ นี่ตัวนี้ยังยังพอจะขยายได้อีกอยู่ ซื้อกะละมังมาหน่อยโพดพี่น้องซื้อมาสามอันหนึ่งมีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวจะแบ่งจากตัวนี้ไปไหม ใส่ตัวนี้ จักสิรอดก็สินะครับได้บ่เคยเฮ็ดเด้ ตอนที่เบิ่งมายังบ่เห็นเห็นผู้ใด ฟาร์มใดเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ ส่วนหลายเพิ่นก็เอาแต่ขี้งัวขี้งัว ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วครับถ้าขี้งัวมาหมัก ใส่ไว้มันก็สิมีน่ะเนาะมีสารอาหารอิหยังครับ เหมาะสำหรับการเจริญเติบโต ปัจจัยหลักอีกปัจจัยหนึ่งครับก็คือ อ่าแสงครับผมแสง โอ้น่าจะแบ่งได้อีกเนาะ อ่ะ มันบ่เห็นชัดเด้แบบนี้ เอาเป็นว่า แนวที่ควบคุมก็คือหนึ่งถาดอาหารเนาะโดยโดยทั่วไปเพิ่นใส่ขี้งัวแต่ผมใส่น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะครับมาผสมกับน้ำ ใส่ใส่เรียกแหนพวกนี้ละ นะครับ อุณหภูมิแล้วก็แสงแสงแสงแดดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตะข่ายตัวนี้มาป้องกัน พรางแสงให้เป็นน้อยนึง แล้วก็ป้องกัน สัตว์เลี้ยงนะครับที่สิเข้ามารบกวน นะครับเนาะ นี่ครับอุปกรณ์ใกล้มือหาได้เกิบเก่า เหล็กเศษเหล็กอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งจักเจ็ดมื้อค่อยมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับผม ในมื้อนี้ เอามาเบิ่งกันครับเวลาผ่านไปสิบเอ็ดวัน จากต้นคลิปนะครับ เริ่มเฮ็ดวันที่สิบแปดครับผม บัดที่นี้ เริ่มเฮ็ดไปวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้วันที่เก้าครับ ก็รวมแล้วก็สิบเอ็ดมื้อ เดี๋ยว สิแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ จากเดิมนะมื้อที่เฮ็ดนั่นใส่สามกะละมัง ลงขึ้นอีกมื้อนะครับคือวันที่ยี่สิบเก้าผมไปซื้อมาอีกกะละมังหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผลงานเด้ จากที่เคยแดงๆลายๆกลับกลายเป็นเขียวสดแล้วบัดนี้เขียวสดแล้วกะละมังที่สอง กะละมังที่สามเจริญเติบโตบ่ดีปานใดครับ ขยายบ่ปานใดนะครับ กะละมังที่สี่ก็ได้น้อยนึงครับเพราะว่าเฮ็ดช้ากว่าหมู่ และกะละมังนั่นจะเป็นกะละมังทดลองครับใช้น้ำเปล่าครับ การเจริญเติบโตบ่ดีทอใส่เสื้อจุลินทรีย์ครับผม อ่านี่ครับคือบทสรุปครับสิบวันผ่านไปเด้ ก็โอเคอยู่บัดที่นี่ สิขยายผลต่อยอดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวทำมาเบิ่งได้บัดนี้ อีกบ่โดนนะครับสิเห็นเป็น อ่า ฟาร์มแหนแดงย่อมๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม